มอบสุนทรีแห่งชีวิตภายในบ้านด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้า Philips ที่ช่วยให้อาหารเช้าเช่นแซนด์วิชแสนอร่อย และกาแฟหอมกรุ่นได้อย่างประทับใจ
ขนุนถือเป็นไม้มงคลประเภทหนึ่งที่คนไทยเรานิยมปลูกไว้ในบ้านนะครับ ตามความเชื่อถือแล้วบ้านพักอาศัยปลูกไว้ก็เพื่อให้มีคนเกื้อหนุน ร้านค้าขายปลูกไว้ก็เพื่อให้มีคนซื้อมาอุดหนุน เพราะชื่อดีและปลูกง่ายอย่างนี้ คนไทยเราจึงนิยมปลูกกันไว้มานมนานเลยนะครับ แต่รู้เพื่อรวยในวันนี้เราจะมานำเสนอการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากขนุนในส่วนที่เป็นผลกันครับ นั่นก็คือขนุนทอดกรอบและเนื้อขนุนปรุงรสครับ มาลองชมกรรมวิธีการทำกันเลยนะครับ เริ่มที่ขนุนทอดกรอบครับ ส่วนผสมก็ประกอบไปด้วย เนื้อขนุนแก่จัด สองกิโลกรัม มีสรรพคุณมากระซิบบอกกันนิดนึงครับ ว่าเนื้อขนุนนี้มีคุณสมบัติช่วยระบายแก้กระหายน้ำได้นะครับ ส่วนผสมต่อไปก็คือน้ำตาลทราย สองถ้วยตวง น้ำเปล่า ห้าถ้วย และสุดท้ายน้ำมัน สองลิตรครับ ทราบส่วนผสมกันแล้ว ต่อไปก็เป็นกรรมวิธีการทำครับ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมน้ำเชื่อมกันก่อนนะครับ ให้ผสมน้ำกับน้ำตาลทรายในหม้อแล้วนำไปตั้งไฟ คนให้เข้ากันจนน้ำเชื่อมเริ่มเดือดนะครับ เมื่อเดือดแล้วก็ยกลงพักทิ้งไว้ให้เย็นครับ ระหว่างนี้เราก็จะทำเนื้อขนุนกันครับ นำขนุนมาฝานเป็นแผ่นบางๆเท่าๆกัน จากนั้นก็หันไปใส่น้ำมันในกระทะ แล้วยกขึ้นตั้งไฟให้น้ำมันร้อนครับ เมื่อร้อนได้ที่แล้วเราก็นำขนุนลงทอด จนเนื้อขนุนมีสีเหลืองอ่อน เราก็ตักขึ้นใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำมันครับ เมื่อได้ขนุนทอดกรอบแล้ว เราก็นำมาแช่ในน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้เมื่อสักครู่ประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ จากนั้นก็ส่งขึ้น แล้วนำกลับไปทอดในน้ำมันที่ร้อนอีกครั้งครับ คราวนี้ต้องให้มีสีเหลืองทองและกรอบนะครับ เมื่อได้แล้วก็ตักขึ้นใส่ตะแกรงหรือถาด เพื่อนำไปเข้าตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสครับ ประมาณ สามสิบ นาที ก็นำออกมาผึ่งให้เย็นเพื่อรอการบรรจุในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดนะครับ เพราะจะเก็บความกรอบและอร่อยไว้รับประทานได้นานวันยิ่งขึ้นครับ นอกจากขนุนทอดกรอบแล้ว คราวนี้เราก็มาทำเนื้อขนุนปรุงรสกันบ้าง มาดูเรื่องของส่วนผสมกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มที่เนื้อขนุน หนึ่งกิโลกรัมครับ น้ำตาลทรายขาว สี่ร้อย กรัม กรดซิตริก สิบห้า กรัม เกลือ สามสิบ กรัม ขั้นตอนการทำก็เริ่มจากการที่เรานำเนื้อขนุนมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นๆเตรียมไว้ครับ หันกลับไปที่ส่วนผสมปรุงรสนะครับให้นำมาผสมรวมกันทั้งหมดก่อนทั้งน้ำตาลทรายขาวเกลือและกรดซิตริกแล้วนำไปคลุกกับเนื้อขนุนในภาชนะที่เตรียมไว้ครับ ขั้นตอนการคลุกเคล้าก็ใช้มือทั้งสองมือนี่แหละครับนวดเนื้อขนุนกับเครื่องปรุงให้เข้ากันโดยทั่วทั่วเลยนะครับสักพักน้ำจากเครื่องปรุงรสและขนุนก็จะเริ่มออกมาดูน่ารับประทานมากขึ้นเชียวละครับ แต่เราไม่เอาน้ำนะครับเพราะเราจะบีบเนื้อขนุนเอาน้ำออกเพื่อนำไปผึ่งแดดแต่ก่อนโดนแดดเราต้องทิ้งไว้ในกระด้งนี้หนึ่งคืนครับเพื่อให้เนื้อขนุนมีความกลมกล่อมยิ่งขึ้น แถมความอร่อยกันอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าท่านใดชอบรสจัดจ้านก็สามารถนำขนุนปรุงรสนี้มาหยีได้นะครับโดยผสมพริกป่นเกลือและน้ำตาลทรายคลุกเคล้าเพิ่มไปเท่านี้เองล่ะครับก็ได้อร่อยกับขนุนอีกหนึ่งรสชาติแล้วครับ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับวันนี้ก็ชมการแปรรูปขนุนเป็นตัวอย่างกันไปบ้างแล้วนะครับแต่ยังมีวิธีการแปรรูปที่น่าสนใจอีกหลากหลายวิธีทีเดียวครับต้องติดตามรายการของเรากันต่อไปนะครับ
คำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วถามว่าไตรโคเดอร์มาเป็นชื่อของเชื้อราใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่ ผู้ที่ตอบคำถามได้ถูกต้องสองท่านคือคุณสุภัตราอังกูลโชติบุตรกรุงเทพ คุณอนุกูลกิจสิรินครราชสีมา จะได้รับของที่ระลึกจากผลิตภัณฑ์ฟิลิปคือเครื่องต้มกาแฟ สี่ถึงหก ถ้วยมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ติดต่อขอรับรางวัลได้ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ คำถามประจำสัปดาห์นี้คือปลากัดเป็นปลาพื้นเมืองของไทยใช่หรือไม่ ก ใช่ ข ไม่ใช่ ส่งคำตอบมาที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปทฟ เกษตรศาสตร์กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม สำหรับผู้ที่ตอบถูกหนึ่งท่านจากกรุงเทพและหนึ่งท่านจากต่างจังหวัดจะได้รับของที่ระลึกจากผลิตภัณฑ์ฟิลิปคือเครื่องสกัดและปั่นน้ำผลไม้มูลค่า สามพันสองร้อยสิบ บาท
ท่านผู้ชมท่านใดที่ตอบคำถามมายังรายการได้ถูกต้องนะคะ ทางรายการจะจัดส่งไปรษณียบัตรไปถึงท่าน และเมื่อได้รับแล้ว ท่านก็นำไปรษณียบัตรนั้นมาติดต่อขอรับของรางวัลได้ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในวันและเวลาราชการได้เลยค่ะ หรือจะโทรศัพท์มาติดต่อก่อนก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ห้า หกหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดสี่ ค่ะ วันนี้เวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยหมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี แห่งนี้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าติดตามชมเรื่องของมะม่วง ข้าวเจ้าหอมนิล และการทำข้าวเกรียบผักและผลไม้ และข้าวตูจากข้าวกล้อง